หลวงพ่อนงตอนนี้ฝนตกว้าแย่จัง เฟลอะ สวัสดีครับ วันนี้แจ้งเตือน ปกปิดความง่วงครับ ถ้าปิวก็เจอกันในเพจเลยนะ สวัสดีครับวันนี้ก็ ที่วัดอัมพวันนะครับสุพรรณบุรี วัดหลวงพ่อโหน่งนะครับ ก็มาให้กำลังใจกันนะใครมาไม่ได้ก็ตุงนะครับนี่ รีบตุงมาเลยเด้อเพราะว่าตอนนี้ยังทันอยู่นะ สุพรรณ ใกล้บ้านเลยมาเลยครับ พี่เล่นวันนี้หรือวันนี้สิครับเนี่ยกำลังไปแล้วครับ ได้ครับกินข้าวยังครับย่างครับเลยครับ ยิงครับ ยังไม่ได้กินเลยครับ สวัสดีนาด้วยนะครับ ฝากระบบติงให้ด้วยนะครับทุกคน ฝากระบบติงให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ยังทันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ เป็นกำลังใจให้กันนะครับตอนนี้ก็ มาไลฟ์หาติงหน่อย นะครับ ใครจะประเดิมติงแรกมาก่อนเลยเด้อ โอ้ นะรถเยอะกว่าหนูอีก อ่าติงแรกมาแล้วขอบคุณครับ มาแล้วขอบคุณครับ ไม่ได้ไม่รู้อะไปโดนเปล่า เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะ เดินทางไปขอบคุณครับ ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ฝากติงด้วยนะทุกคนตุ้งตุ้งตุ้งหน่อย ตุ้งหน่อยครับ อ่ามาแล้วหนึ่งตุงสองตุงนะครับขอบคุณนะครับ ตุงกันเยอะๆเด้อ แล้วก็วันนี้เล่นสุพรรณบุรีโอเคมาตรงมาตรงมา ตรงมาเลยเด้อ ไลค์ไหมครับไลค์ครับแต่ว่าทางผู้จัดเป็นคนไลค์นะครับวันนี้เดี๋ยวแชร์ให้ทางหน้าเพจแล้วกัน โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณติ๊งนะครับโอ้ตรงมาเลยตรงมาเลย อืมรัวๆเลยขอบคุณครับ สวัสดีอนิสาครับอนิสรา